สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กลับมาเจอกับผมแฟน เค เอฟ ซี เช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรออ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้ผมก็มีคลิปหนึ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์กันอย่างมากมายเต็มไปหมด อยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกัน ซึ่งมันก็เป็นจังหวะการแซวกันระหว่างการสัมภาษณ์ของสองนักเตะอังกฤษอย่างจาดอนซานโชกับราฮีมสเตอร์ลิงและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมคลิปนี้กันเลยดีกว่า
You see Ronaldo's one?
Alright, let me let
Man, yeah.
every day Ronaldo, bro. We honestly we get it. You play with him. We get it, bro. Ronaldo, bro.
Bro, if you want this shirt, just let me know.
We get it.
<laughs> I don't understand.
Every day Ronaldo.
Oh.
God.
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในระหว่างการถ่ายรายการสัมภาษณ์ของทีมชาติอังกฤษ มันก็มีจังหวะหนึ่งที่ซานโชพูดถึงโรนัลโดออกมา ซึ่งสิ่งที่ทำให้คลิปนี้มันไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยก็คือ reaction การตอบกลับมาของสเตอร์ลิงที่ก็ฮาเอามากๆ ซึ่งสเตอร์ลิงก็แซวกลับไปประมาณว่าโรนัลโดอีกแล้ว ทุกวันมีแต่โรนัลโด พวกเรารู้แล้วแหละว่าเอ็งอะเล่นกับเขา ซึ่งพอโดนแซวหนักขนาดนี้ซานโชก็เหมือนจะเสียอาการหน้าตาดูเขินเล็กน้อย แต่เขาก็ตอบกลับสเตอร์ลิงไปว่านายอยากได้เสื้อโรนัลโดใช่ไหม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาละกัน และทั้งคู่ก็ต่างหัวเราะกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักในวงการฟุตบอล เพราะถึงแม้ว่าซานโชจะอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนสเตอร์ลิงถึงแม้จะเพิ่งย้ายมาอยู่ Chelsea แต่ก็เคยอยู่มาทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรียกง่ายๆว่าก็คืออยู่แต่กับทีมคู่อริมาโดยตลอด แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนกันนั่งแซวกันขำๆอย่างนี้ได้แบบชิลๆ ซึ่งในส่วนของซานโชที่โดนแซวก็คงต้องเข้าใจน้องหน่อยเพราะน้องมันยังเด็ก เพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด เอง การได้เล่นกับนักเตะระดับท็อปอย่างโรนัลโดก็คงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะมากๆสำหรับไอ้หนุ่มคนนี้ ซึ่งมาลองนึกดูกันเล่นๆว่าถ้าเป็นตัวผมเองหรืออย่างเป็นไอ้หม่อน ที่เป็นแฟนคลับโรนัลโดแบบสุดใจเนี่ย ถ้าหากวันหนึ่งได้ทำงานร่วมกันกับโรนัลโดจริงๆ ก็คงต้องโม้ถึงกันอยู่บ้างแหละ ได้เจอยังตื่นเต้นเลย ถ้าได้เป็นเพื่อนร่วมทีมหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ย มันคงรู้สึกเหมือนฝันไป ซึ่งในส่วนของซานโชที่กำลังตื่นเต้นกับการได้เล่นกับโรนัลโดอยู่นั้น ก็ขอให้ร่ำเรียนและซึมซับวิชามาเยอะๆล่ะครับ อย่าโมแต่โม้จนเล่นไม่ออกละพ่อหนุ่ม และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะรับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผม ก็ท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ